พกพระมากี่องค์เนี่ยลูก
หลายองค์อยู่ครับ รวมตะกรุดด้วยครับ
มีตะกรุดด้วย
อปฏิปัตชเยอปฏิเทเทนะอปัจชยาอปฏิกุ๊กกุ๊กกุ๊ก เวลาผมจะไปไหนมาไหน จะทำอะไร ผมก็จะสวดมนต์ขอพรจากพระที่ให้ไว้เป็นเกราะป้องตัว แต่เวลาผมจะทำอาหารผมจะให้นี้ครับ เสื้อเกราะกันเปื้อน ใส่แล้วฟันไม่เข้ายิงไม่ออก ทำอาหารอร่อยขึ้น และเก่งขึ้นแน่นอนผ้ากันเปื้อนมาสเตอร์เชฟลิขสิทธิ์แท้ซื้อเลย ซื้อเลย
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada Shopee TikTok Line แอด.